ประมาณกี่คนนะ
ตอนนี้ประมาณ40ประมาณ45-46
49
คนค่ะ แล้วก็ยอดเสียหาย
กลุ่มผู้เสียหายถูกหลอกให้ลงทุนซื้อขายสกุลเงินดิจิตอล ผ่านบริษัทบล็อกเชนที่ชื่อว่า Binance กว่า 50 ราย มูลค่าความเสียหายเกือบ100 ล้านบาท พากันเดินทางเข้ายื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อขอให้หาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยทำคดีให้ โดยหนึ่งในผู้เสียหายเปิดเผยว่าเฉพาะกลุ่มของตนเองมีประมาณ 45-46 คน มีมูลค่าความเสียหายประมาณ 46 ล้านบาท โดยตนเองถูกหลอกร่วมลงทุนเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยก่อนเริ่มลงทุนมีการพูดคุยกับผู้ชักชวนผ่านแอปพลิเคชันหาคู่คล้ายๆกับแก๊งโรแมนซ์สแกมและมีการพูดคุยสร้างความสัมพันธ์สร้างให้เกิดความน่าเชื่อถือก่อนจะถูกชักชวนให้ร่วมลงทุน กับบริษัทบล็อกเชนที่ชื่อว่า Binance ซึ่งเป็นพอร์ตการลงทุนสกุลเงินดิจิตอล อ้างว่าได้ผลตอบแทนสูงโดยผู้ชักชวนจะส่งลิงก์ให้ผู้เสียหายเข้าไปเทรด สกุลเงินตราต่างประเทศเหมือนการลงทุนทั่วไปผู้เสียหายแต่ละคนจะได้ลิงก์ที่แตกต่างกัน ซึ่งผลตอบแทนก็จะแตกต่างกันด้วยขึ้นอยู่กับเงินต้นทุนที่ได้ลงทุนไป โดยในตอนแรกได้รับผลตอบแทนจริงและได้ผลตอบแทนสูงมากต่อมาเมื่อเห็นว่าได้ผลตอบแทนจริงจึงตัดสินใจลงทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่กลับไม่ได้รับผลตอบแทนตามที่ตกลงกันไว้ และเมื่อติดต่อไปยังผู้ชักชวนให้ร่วมลงทุนกลับไม่ได้รับคำตอบโดยบางคนสูญเงินสูงถึง 5-6 ล้านบาทและส่วนตัวเชื่อว่ากลุ่มทุนที่อยู่เบื้องหลังเป็นแก๊งชาวต่างชาติผู้เสียหายกล่าวด้วยว่ามีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อในคดีนี้จำนวนมาก เคยเดินทางไปร้องหน่วยงานต่างๆแต่ก็จะส่งเรื่องกลับไปยังสถานีตำรวจท้องที่แต่ตำรวจท้องที่ช่วยอะไรไม่ได้เนื่องจากคดีของบริษัทบล็อกเชนที่ชื่อว่า Binance เป็นคดีใหม่ ยังไม่ค่อยมีตำรวจไทยทำคดีนี้ จึงอาจเป็นคดีที่ยาก จึงได้รวมตัวกันมาร้องขอเพื่อขอความช่วยเหลือจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ช่วยตั้งทีมงานมาช่วยทำคดีให้ดังกล่าว
ส่งกลับมาที่สอนอพื้นที่ ซึ่งสอนอพื้นที่เขาก็ไม่ได้มีอำนาจตรงนี้ที่จะช่วยเหลือตามคดีให้อะค่ะ ก็เลยอยากให้แบบท่านในตำรวจใหญ่ๆที่พอจะมีหน่วยงานที่เก่งๆที่พอจะตามคดีตรงนี้ให้เราอยากให้ช่วยเหลือพวกเราในกลุ่มผู้เสียหายจริงๆค่ะ
แล้วเราไม่ได้รับเงินปันเราไม่ได้รับเงินตอบแทนอะตั้งแต่เดือนที่เท่าไหร่อะ
คืออย่างกรณีของเคสแพทจะลงทุนอยู่ช่วงประมาณเดือนกลางเดือนเมษาไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะหลังจากนั้นก็คือถอนไม่ได้อีกเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ได้แต่ตามคดีของตัวเองมาก็2 เดือนกว่าแล้วอะค่ะซึ่งผู้เสียหายคนอื่นบางท่านก็ตามคดีมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วแต่ก็ไม่มีความคืบหน้าของคดีเลยเพราะว่าตำรวจที่สน.ไม่สามารถช่วยอะไรได้
แล้วเรามีการเริ่มเดือนไหน
อย่างกรณีของแต่ละคนผู้เสียหายก็จะโดนไม่ค่อยพร้อมกันแต่บางคนก็จะโดนพร้อมๆกันแล้วบางคนก็โดน คนร้ายกลุ่มเดียวกันแล้วก็แพลตฟอร์มปลอมที่ถูกหลอกก็คล้ายๆกันแล้วก็บางคนก็เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันด้วยค่ะ
มีการชักชวนให้เริ่มลงทุนตั้งแต่เดือนไหนพอจะทราบไหมคะ
ถ้าในกรณีของเคสแพทจะเป็นเดือนเมษาแล้วแบบอย่างผู้เสียหายบางท่านก็จะตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วก็เดือนพฤษภาบางคนนี่ก็เพิ่งโดนสดๆร้อนๆเดือนมิถุนาเลยค่ะยอดเกือบ6 ล้านเนี่ยค่ะ
ความสัมพันธ์กับเราก่อนแบบ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าในส่วนของลงทุนก็จะคล้ายๆกันค่ะเพียงแต่รูปแบบการหลอกอาจจะแตกต่างจาก
ในฐานะเพื่อน
romance scam เพราะว่าลงลิงก์เรามาค่ะประมาณนั้นแหละค่ะ ซึ่งคดีนี้มันยากนิดนึงอะค่ะในการตามคดีแต่เราก็เลยรวบรวมกันเพื่อจะขอความช่วยเหลือกับทางตำรวจค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้เรามั่นใจตัดสินใจแบบร่วมลงทุนกับเขาอะคะ
คือจากหลาย ๆ อย่างก็คือเป็นการสร้างความสัมพันธ์แล้วก็คือการลงทุนไปอะค่ะเราจะเริ่มลงทุนตั้งแต่ยอดน้อย ๆ ก่อนซึ่งมันมีผลตอบแทนกลับมาจริงซึ่งเราก็รู้สึกว่าในช่วงเศรษฐกิจที่แบบมันไม่ดีแล้วก็หลาย ๆ คนก็ไม่ได้ทำงานแล้วก็ work from home คือก็เลยรู้สึกว่ามันได้เงินจริงแล้วก็ได้เงินเยอะก็เลยมีการลงทุนไปเรื่อยๆอะค่ะจนกระทั่งแบบไม่สามารถออกถอนออกได้แต่ว่า limit ของ การลงทุนของแต่ละคนก็ขึ้นอยู่กับเงินที่มีอยู่ในมือที่สามารถลงทุนได้นะคะแต่ว่าหลายๆคนก็ลงทุนไปเยอะแล้วก็เป็นหนี้แล้วก็ มีความเสียหายเยอะอะค่ะ
อืมอันนี้พี่เป็นผู้เสียหายเองเลยไหมคะ
ใช่ค่ะคืออันนี้ก็เป็นตัวแทนผู้เสียหายเองเป็นผู้เสียหายเองด้วยค่ะ
ของพี่ อย่างเคสของพี่เคสของพี่เป็นยังไงบ้าง
คืออย่างเคสก็จะเป็นการซื้อเหรียญผ่านใน Binance นะคะเพื่อโอนตรงไปที่ทางแพลตฟอร์มปลอมที่
อ่า
คนร้ายอะค่ะได้ให้เราโหลดลิงก์แล้วก็มีการเทรดซึ่งเป็นการเทรดซึ่งเหมือนกับการลงทุนทั่วไปแต่เราไม่ทราบว่ามันเป็นเว็บไซต์ปลอมที่ให้เราลงทุนนะคะซึ่งแต่ละคนก็จะโดนหน้าตาการในเว็บของเว็บหลอกที่ลงทุนอะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าต่างชื่อกัน
อืม
บางคนก็อาจจะต่างรูปแบบไปขึ้นอยู่กับว่าคนร้ายจะหลอกลวงในรูปแบบไหนอะค่ะ
อืมของพี่ลง
ที่เป็นกลุ่ม Binance นะคะแล้วก็พวกเป็นโอนตรงลงทุน นะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีหน่วยไหนเข้ามารับทำคดีให้อะค่ะ ซึ่งคดีของพวกเราอะบางคนก็ 4 เดือนแล้ว 2 เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากขอความเห็นใจแล้วก็อยากขอร้องแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากนายตำรวจใหญ่ๆที่ สามารถพอจะหาหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยรับผิดชอบคดีของพวกเราให้ได้นะคะ คือมันจะไม่ได้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะก็สมมุติว่าถ้าสมมุติว่าลงทุนไป 5,000 เราเอาไปเทรดแล้วก็จะได้กลับตอนนี้ กลุ่มผู้เสียหายในกลุ่มเราอะค่ะประมาณ 45-46 คนนะคะ แล้วก็ยอดเสียหายอยู่ที่ประมาณ 46 ล้านบาท ซึ่งยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามารับผิดชอบช่วยคดีเลยค่ะ ตอนนี้หลักๆเลยหลาย ๆ หน่วยงานที่เราแจ้งไป ก็จะส่งคดีกลับมาที่สน.พื้นที่ ซึ่งสน.พื้นที่ไม่ได้มีอำนาจตรงนี้ที่จะช่วยเหลือ หรือมีเครื่องมือหรือมี นายตำรวจที่สามารถช่วยในส่วนของคดีได้อะค่ะ ก็เลยอยากรบกวน ทางตำรวจ ท่านใหญ่ๆอะค่ะ ช่วยหาหน่วยงานทำคดีให้พวกเราหน่อยนะคะ
แล้วเบื้องต้นไปรู้จักไปร่วมลงทุนทางนี้ยังไงอะคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ร่วมลงทุนได้ยังไง
ก็คือจะคล้ายๆกับในส่วนของ romance scam อะค่ะ ก็คือจะมีการพูดคุยกันผ่านแชท ก่อนแอปพลิเคชันที่เป็นแชทหาเพื่อนหาคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีการคุยกันไปสักพักเพื่อสร้างความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็จะมีการชวนลงทุน ในช่วงแรกๆในส่วนของ Binance หรือลงทุนโอนตรงอะค่ะที่ทางกลุ่มพวกแพทมีความเสียหาย ก็คือช่วงแรกอะค่ะ จะมีการลงทุนไปแล้วได้ผลตอบแทนกลับมา แต่พอหลังจากที่มีการลงเงินเยอะขึ้น ก็จะไม่สามารถถอนเงินออกได้ค่ะ ซึ่งในกลุ่มของผู้เสียหายยอดเสียหายของบางคนนี่ประมาณ 5 ล้านกว่าบาทถึง 6 ล้านเลยอะค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็โดนเยอะเป็นล้านก็เป็นหลายล้านกันก็มีอะค่ะ ก็เลยอยากจะหาหน่วยงานช่วยเหลือคดีหน่อย คือเข้าใจว่าในส่วนของคดี Binance น่ะ มันยังเป็นคดีใหม่ที่ ยังไม่มีตำรวจไทยทำคดีนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคดีที่ยาก แต่ว่าถ้าทางผู้เสียหายไม่มีทางทีมตำรวจช่วย ก็ไม่สามารถที่จะตามคดีได้ คือตอนนี้หลักๆเลยคือ คนไทยอะค่ะโดนเคสหลอกลวงลงทุนอย่างเงี้ยเยอะมากที่แพทรับเข้ามาจากเพจ ไทย Anti Scam นะคะ แล้วก็ Chinese Asia Scammer ซึ่งเขา